แนมเบิ่งมองใดก็กาผู้ชมผู้งามจะสิเข้าไปถามเจ้าเป็นลูกเต้าเล่าไผ เห็นเจ้าเทื่อแรกอายนี่ก็ถือใจ ต้องเฮ็ดจังใดจังสิได้จะเป็นแฟน อยากสิเป็นตัวจริงของใจ ฮักกันแบบ
วันนี้ไม่ร้อนหรอกไม่ร้อน แดดไม่ร้อนหรอกลมเย็นสบาย
ถ่ายกูดิ
นะครับเหลืออีกหนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งถ้วยถ้วยรางวัลนะครับ
ไอ้เบ๊กไอ้เบ๊กหลอกกว่า
เหลืออีกหนึ่งถ้วยนะครับถ้วยที่
ไม่เอาหน้าเหี้ย
คณะกรรมการนะครับคณะกรรมการได้ตัดสินแล้วแล้วก็รวมผลโหวตนะครับ
ไม่ร้องเลย ไอ้ต้นอยู่ข้างหน้า
ให้กับ
ไอ้ต้นอยู่ข้างหน้าไอ้ต้นอยู่ข้างหน้าไอ้ต้นอยู่ข้างหน้า
สีนะครับที่ มีมารยาทยอดเยี่ยมในการเชียร์นะครับ